สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้เราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า Pueblo เดี๋ยวในวันนี้ผมก็หยิบเอาอีกหนึ่ง Abstract เกมที่น่าสนใจมากสำหรับเกมนี้ครับ Pueblo เกมนี้เนี่ยผมได้รับการสปอนเซอร์จากเพื่อนกิจของผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางเพื่อนกิจเขาน่าจะทำการกด Kickstarter มานะ ผมเคยเห็นโปรเจกต์นี้แวบๆ ซึ่งในตัวโปรเจกต์ Kickstarter ของเกม Pueblo เนี่ยมันจะมีตัวฐานเนี่ยที่เป็นเหมือนใครเคยไปกินโต๊ะจีนนะที่มันมีที่หมุนอาหารอยู่ตรงกลางเนี่ยอันนี้ก็จะมีที่หมุนมาให้แล้วทำให้เกมเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเวลาเราจะหมุนดูด้านนู้นด้านนี้ต่างๆเนี่ยสามารถหมุนได้ง่ายขึ้นเนาะเนื่องจากว่าเกมนี้มันเป็นเกม Abstract เกมมันก็จะไม่มีธีมอะไรมากมายเนาะมันก็จะเป็นเหมือนกับคำว่า Pueblo เนี่ยมันเป็นภาษา Spanish นะครับที่เขาพูดถึงหมู่บ้านประชากรอะไรสักอย่างนึงเนี่ยที่ทำการสร้างบ้านของเขาเนี่ยโดยการใช้ดินเหนียวเนาะแล้วก็เนี่ยเราก็จะทำการสร้างดินเหนียวมาแล้วก็จะมีตัว chieftain เนี่ยเขาจะเป็นคนยืนดูอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเกิด chieftain เนี่ยเขามองไปแล้วก็เจอสีของใครเนี่ยอยู่ในระยะทางที่เขามองเห็นเนี่ยเขาดูเลยนะครับว่าชั้นนี้เจอสีอะไรชั้นนี้เจอสีอะไรเนี่ยแล้วเขาก็จะทำการเพิ่มแต้มให้กับเราซึ่งแต้มในเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแต้มที่ไม่ดีเนาะเพราะว่าเกมเนี่ยตอนจบเกมเนี่ยใครที่มีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้แพ้นั่นเองนะครับคนที่มีแต้มน้อยที่สุดจะถือว่าเป็นผู้ชนะนี่คือการหาคนชนะของเกมนี้นะครับก็ดูว่าแต้มใครน้อยสุดแค่นั้นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการ set up เกมนี้กันก่อนเลยเริ่มอย่างแรกเลยก็คือตัว main board ก็คือบอร์ดกลางนี้เราก็เอา main board เนี่ยมาวางไว้ให้เรียบร้อยเราก็จะเอาในส่วนของตัว tag แต้มเนี่ยมาวางไว้ที่แต้มช่องที่เป็นศูนย์แต้มก่อนเนาะอันนี้ผมจะลองวิธีการ set up แบบสามผู้เล่นนะอย่างถัดมาเนี่ยเราจะเอาในส่วนของตัว chieftain chieftain เขาจะเป็นหน้าตาเหมือนกับตัว นกเหยี่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเอามาวางไว้สักมุมใดมุมหนึ่งของตัว main board นะมันจะมีทั้งหมดสี่มุมผมขอเริ่มต้นวางเจ้าตัว chieftain ไว้ที่มุมขวาล่างตรงนี้ละกันต่อมาก็จะมีในส่วนของตัว Eagle Tile ซึ่งเดี๋ยวในส่วนของตัว Eagle Tile เนี่ยเขาจะมาในส่วนของตอนที่ trigger จบเกมเดี๋ยวมันมาแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งละกันต่อมาแต่ละผู้เล่นเนี่ยเขาจะได้ในส่วนของตัว building block ตามสีที่ผู้เล่นแต่ละคนเลือกเลยเนาะโดยให้เราดูว่าเราเล่นกันกี่คนถ้าเล่นกันสามคนเนี่ยเราก็จะได้ building block ที่เป็นสีของเราเนี่ยทั้งหมดหกอันแล้วก็จะได้ในส่วน neutral building block ก็คือสีขาวเนี่ยทั้งหมดห้าอันเอามาประกอบให้มันเป็นคู่ไว้แบบนี้โดยที่ในแต่ละผู้เล่นเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าคู่แล้วก็จะมีตัวที่เป็น building block สีตัวเองเนี่ยเหลืออยู่หนึ่งอันทำแบบนี้สำหรับผู้เล่นทุกคนเลยอันนี้ในกรณีที่เล่นกันสามผู้เล่นนะแต่ถ้าเกิดเล่นกันสองผู้เล่นหรือสี่ผู้เล่นเนี่ยลองไปดูในคู่มืออีกทีหนึ่งเขาจะบอกว่าจะใช้สีตัวเองเท่าไหร่แล้วก็จะใช้ในส่วนของตัว neutral เท่าไหร่แล้วก็เอามาประกอบสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเล่นกันกี่คนเนี่ยเราจะเหลือ building block ที่เป็นสีตัวเองเนี่ยอย่างละหนึ่งอันแค่นี้เองเท่านี้ก็คือในส่วนของวิธีการ set up เกม Pueblo แล้วนะครับเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของวิธีการเล่นเกม Pueblo เนี่ยมันจะมีวิธีการเล่นยังไงกันบ้าง
ถ้าเพื่อนๆเป็นหนึ่งคนที่กำลังมองหาประสบการณ์ในการเล่นบอร์ดเกมที่สนุกสนานและเพลิดเพลินคงไม่มีที่ไหนที่จะให้คุณได้มากกว่าร้าน Castle Black อย่างแน่นอน ร้านบอร์ดเกมที่จะรวบรวมบอร์ดเกมต่างๆไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมปาร์ตี้ เกมยูโร หรือแม้แต่เกมหายาก รวมถึงเกม Ameritrash ก็จะถูกมัดรวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว ที่นี่จะมีเหล่าน้อง จี เอ็ม ที่จะมาคอยดูแลอย่างดี เพราะรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทุกๆคนจะเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนของพวกเรา อย่ารอช้า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้ที่ร้าน Castle Black นั่นเอง
วิธีการเล่นเกม Pueblo เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพอถึง turn ผู้เล่นอย่างแรกเลยผู้เล่นก็ต้องเอาในส่วนของ building block ของตัวเองเนี่ยไปวางอยู่ใน main board ตรงนี้ วิธีการวาง building block ของเกมนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีกฎอะไรยุ่งยากมากมาย เพียงแต่ว่าโดยที่วิธีการวาง building block ของเกมนี้เขาบอกว่าจำนวนตัว building block ของผู้เล่นที่เอาไปวางเนี่ยจะต้องมี surface สามด้านนะครับที่ต้องติดกับตัวส่วนของพื้นที่ที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัว main board เองไปติดในส่วนของ building block building อื่นก็ได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมีสาม surface เนี่ยที่ต้องติดนะครับ โดยเริ่มเกมมาเนี่ยเราไม่สามารถวางแบบนี้ได้นะ ถ้าเราวางแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีแค่ surface สองอันที่ติดอยู่กับพื้นที่เนี่ยอันนี้คือผิดกฎเนาะ เราต้องวางด้านเนี่ยที่มันมี หนึ่ง สอง สามเนี่ยวางติดไว้อย่างนี้นะครับ โดยที่การวาง building block ของผู้เล่นเนี่ยจะสามารถวางตรงไหนใน main board ตรงนี้ก็วางได้เลยนะครับ ยกเว้นไอ้ทางเดินของตัว Chieftain นะห้ามไปวางเหลื่อมล้ำเข้าไปในทางเดินของเขานะต้องเป็นในโซนของพื้นที่สีขาวตรงนี้เนาะวางตรงไหนก็ได้ ก็วางเลยสมมุติว่าผมให้ผู้เล่นคนสีเหลืองเป็นคนเล่นคนแรกแล้วกัน ก็วางไว้แบบนี้เลยพอวางในส่วนของตัว building block ไปเรียบร้อยปุ๊บเราจะทำการเดินในส่วนของ Chieftain โดยที่ผู้เล่นคนที่ทำการวาง building block ลงไปเนี่ยสามารถเลือกเดิน Chieftain เนี่ยตั้งแต่ หนึ่ง ช่องจนถึง สี่ ช่องนะครับเลือกเอาจะเดิน หนึ่ง ช่อง สอง ช่อง สาม ช่องหรือ สี่ ช่องก็ได้แต่ว่าห้ามหยุดอยู่กับที่ สมมุติว่าผมวางลงไปแบบนี้ ผมเดิน Chieftain หนึ่งช่องก็เดินไปแบบนี้เท่านั้นเอง หลังจากที่ Chieftain เดินเรียบร้อยแล้ว Chieftain เขาจะมองดูในระยะแนวที่เขาเดินไปนะ สมมุติว่าเดินแนวนี้เขาก็จะมองดูแนวนี้ มองไปแล้วเนี่ยเจอ building block ของใครที่อยู่ในแนว Chieftain อยู่บ้าง เขาจะทำการลบแต้ม วิธีการลบแต้มของเกมนี้ก็ง่ายมากครับ ในตัวสีที่เขามองเห็นเนี่ยเขาเจอสีอะไรที่อยู่ชั้นที่ หนึ่ง ก็ลบหนึ่งแต้ม เจอสีอะไรอยู่ชั้นที่ สอง สีนั้นก็ลบสองแต้ม เจอสีอะไรอยู่ชั้นที่ สาม ก็ลบสามแต้ม อยู่ที่ว่าเขาจะเจอสีอะไร มองในแนวของเนี่ยทางด้านเนี้ยมองเข้าไปเลย ไม่สนในส่วนของ top view นะครับ สมมุติว่ามีสีเหลืองวางไว้แบบนี้อ่ะสมมติผมทำให้ดูแล้วกัน แล้วก็มีสีชมพูวางไว้แบบนี้แบบนี้ดีกว่า สมมุติว่าวางไว้แบบนี้ จริงๆการสาธิตเนี่ยมันเป็นแบบ top view เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรลองจินตนาการภาพตามที่ผมบอกแล้วกัน ในส่วนของตัว Chieftain เนี่ยเขามองไปเนี่ยเขาเห็นชั้นแรกเนี่ยเป็นสีชมพู สีเหลืองเนี่ยจะอยู่ชั้นแรกเหมือนกันไม่เป็นไรเขาจะมองเฉพาะด้านที่เขามองเห็นเท่านั้นเขาจะเห็นสีชมพูก่อนเพราะฉะนั้นสีชมพูเนี่ยจะโดนลบแต้มไปเลยหนึ่งแต้มแล้วก็จะทำการเดินแต้มสีชมพูขึ้นไปหนึ่งแต้มแบบนี้ ต่อมาเขาเจออะไรครับเขาเจอสีเหลืองต่อสีเหลืองเนี่ยเขาอยู่บนชั้นที่สองเพราะฉะนั้นสีเหลืองก็จะโดน ลบสองแต้มก็โดนลบไปไว้แบบนี้เลยนะครับแค่นี้เองใน turn ของผู้เล่นมีการวางแค่นี้ ทีนี้หลังจากที่เราทำการวางในส่วนของ building block ของเราไปแล้วที่มีอยู่อันเดียวเนี่ยรอบแรกเนี่ยเขาบังคับต้องวางอันที่มีอันเดียวก่อนนะเพราะรอบถัดไปเนี่ยผู้เล่นจะต้องเอา building block ที่ประกอบกันอยู่แบบนี้เลือกเอาหนึ่งอันว่าเราจะวางอันไหนนะครับเราก็เลือกเลยว่าจะเอาในส่วนของ neutral ไปวาง หรือจะเอาในส่วนของสีของตัวเองไปวางก็ได้ตัว neutral เนี่ยเวลาเราวางไปแล้วถ้าเกิด Chieftain เขาเห็นสีขาวเนี่ยเขาจะไม่ทำการลดแต้มของใครเลยนะครับถือว่าเป็น building block ที่ไม่มีสี ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาไหนไปวาง แต่พอวนมาอีกรอบหนึ่งปุ๊บเราก็ต้องเอาไอเศษที่เหลือเนี่ยของเราไปวาง เช่นผมเอาอันเนี้ยที่เป็น neutral เนี่ยไปวางก่อน เพราะรอบถัดมาเนี่ยผมก็ต้องเอา building block ที่เป็นสีผมไปวาง หรือถ้าเกิดในรอบนี้ผมเลือก building block ที่เป็นสีผมไปวางปุ๊บ พอวนกลับมาถึง turn ผมเนี่ยผมก็ต้องเอาสีขาวไปวาง เช่นเดียวกันนะครับ พอในรอบถัดไปปุ๊บผมก็ต้องเอาไอ้คู่อันถัดไปมา แล้วก็เลือกว่าผมจะเอา building block ที่เป็นสีไหนไปวาง แค่นี้นะครับเนี่ยเราก็เล่นไปเรื่อยจนกว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะทำการวาง building block กันเสร็จทั้งหมด เราก็ทำการ trigger end game นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปว่าอีกทีเนาะเวลา trigger end game มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ต่อมาเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มอีกเล็กน้อยในส่วนของการวาง building block เนาะในส่วนของตัวสี building block เนี่ยไม่มีข้อจำกัดนะครับว่าห้ามวางสีเราติดกับสีของเราก่อนหน้านี้เราจะวางไงก็ได้นะครับ เราก็วางไปเลย แล้วก็ในส่วนของตัว Chieftain นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตัว Chieftain เดินมาถึงตรงมุมนะครับเขาจะทำการเช็คใน quadrant นั้นนะครับนี่อย่างมันโดยที่ในเกมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่ quadrant ตรงนี้ โดยที่เวลาการเช็คเนี่ยเขาจะเช็คแบบ top view นะครับ เวลาเขามองไป top view เนี่ยเขาเจอสีอะไรบ้าง สีนั้นเนี่ยจะโดนลบ หนึ่ง แต้มต่อ หนึ่ง จุดที่เขาเห็นในสีนั้นนะสมมุติว่าเขาเดินมาที่มุมนี้แล้วกัน แล้วเขามอง top view ตรงนี้ เราเจอสีอะไรบ้าง เราเจอสีเหลืองเนี่ยสามจุด สีเหลืองก็จะโดนลบไป สาม แต้ม จริงๆมันคือการเพิ่มแต้มนะ แต่ว่ามันคือแต้มลบนะแล้วก็สีม่วงเนี่ยก็จะโดนลบอีก สาม แต้ม ก็คือเพิ่มอีก สาม แต้มนั่นเองนะครับ ผมอาจจะพูดแบบสับสนนิดนึง เพราะว่าสำหรับเกมเนี้ยใครที่มีแต้มเยอะมันคือคนที่เสียเปรียบนั่นเองก็คือคนที่จะแพ้เนาะ เพราะเกมเนี้ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มีแต้มน้อยที่สุดแค่นี้เองนะครับ หลังจากเราเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผู้เล่นทุกคนทำการสร้าง building block จนครบทุกคนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราจะดูว่าตอนนั้นนะตัว Chieftain มันอยู่ตรงไหน เราจะเอาในส่วนของ Eagle Tile เนี่ยมาวางตรงพื้นที่ที่ Chieftain อยู่ จากนั้นเราจะให้ Chieftain เนี่ยเดินทีละหนึ่งจุดแล้วก็เช็ค เดินมาตรงมุมก็เช็ค เดินมาทีละจุดเช็คเช็คเลยเจอสีอะไรลบแต้มตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ หรือเรียกง่ายก็คือการเพิ่มแต้มแหละ เจอสีอะไรก็เพิ่มแต้มตามกฎวิธีปกติเลย อยู่ตรงมุมก็ทำการเช็คตรง quadrant นั้นในระยะแบบ top view เนาะ ถ้าเกิดอยู่ทางแนวคอลัมน์หรือแนวแถวเนี่ยว่าเจอสีใครอยู่ในชั้นที่ไหนก็ลบแต้มตามชั้นนั้นไปให้เรียบร้อยแล้วพอจบเกมเราก็จะมาดูว่าใครที่มีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้แพ้นั่นเอง ใครมีแต้มน้อยที่สุดคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะ โดยในเกมนี้ก็จะมี variant พิเศษให้เราได้ทำการเล่นเพิ่มเติมกันด้วยนั่นคือในช่วงของ Demolish Phase นั่นเอง Demolish Phase จะเกิดก็ต่อเมื่อเราเล่นกันเสร็จเรียบร้อยเนาะทำการวางตัว building block ทั้งหมดให้เรียบร้อยทำการวางในส่วนของ Eagle Tile แล้วก็เดินในแต่ละจุดๆๆๆให้เรียบร้อยแล้วก็มาหยุดที่จุด ที่มี Eagle Tile วางไว้อยู่เนี่ยเราก็จะมาเข้าสู่ในช่วงของ Demolish Demolish เนี่ยก็จะเป็น phase ที่เราจะต้องทำการถอนออกนะครับ ทีนี้เราทำการสร้างแล้วก็ทำการรื้อถอน โดยวิธีการรื้อถอนของเกมนี้ครับก็ใน turn ของผู้เล่นเนี่ยสามารถรื้อถอนตัว building block อันที่เป็นสีขาว หรือตัวที่เป็นสีของผู้เล่นเองได้นะครับ โดยที่กฎการรื้อถอนเนี่ยเราจะต้องหยิบตัว building block อันนั้นนะออกมาโดยที่เราไม่ต้องการโยกย้ายอื่นนะคืออันไหนที่มันอยู่บนๆเราสามารถดึงออกมาได้เลยพอเราดึงออกเสร็จปุ๊บเราก็เดินในส่วนของตัว Chieftain ตามกฎปกติแล้วเดินไปปุ๊บเจอสีไหนทำการเพิ่มแต้มกันให้เรียบร้อยแค่นี้เองนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่า building block ที่เป็นสีของผู้เล่นชิ้นสุดท้ายเนี่ยถูกหยิบออกไปแล้วก็ทำการจบทันทีนะครับแล้วก็ดูว่าใครที่มีแต้มน้อยที่สุดคนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับโดยที่ในส่วนของ Demolish Phase เนี่ยจะเกิดหลังจากที่เราทำการ trigger end game เนาะก็คือตอนที่ตัว Eagle Tile มันออกมาเนี่ยเราทำการเดินในส่วนของ Chieftain เช็คในแต่ละจุดแต่ละจุดเดินให้เรียบร้อยแล้วกลับมาอยู่ที่เดิมเราก็จะเข้าสู่ในช่วงของ Demolish Phase นั่นเองก็เล่นกันอย่างนี้แค่นี้เองสำหรับกฎการเล่นเกม Pueblo นะครับจริงๆแล้วเกมนี้ก็จะมี variant พิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยโดยที่จะมีการประมูล Turn Order แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Garden Tile ที่กฎเกมเขาบอกว่าตัว Building ของเราเนี่ยห้ามวางทับในส่วนของ Garden Tile ยังไงลองไปอ่านเพิ่มเติมดูนะทำให้เกมเนี่ยมันจะมีความยากมีความคิดเยอะขึ้นในการที่เราจะมาทำการสร้าง Building Block นั่นเองอันนี้ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับของเกม Pueblo นะครับต้องบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งเกมแนว Abstract เนี่ยที่เล่นง่ายมากแต่เปี่ยมไปด้วยความคิดที่ค่อนข้างใช้เยอะพอสมควรเลยแล้วก็เกมนี้เนี่ยมันจะต้องพยายามอย่าแบบทำแต้มแบบน้อยๆแบบทำเหมือนตัวเองเก่งนะแต่ข้อระวังของเกมนี้ก็คือผู้เล่นอย่าพยายามทำให้ตัวเองมีแต้มน้อยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยการเดินไอ Chieftain เนี่ยมันสามารถเดินแกล้งกันได้นะครับเพราะว่ามันมีระยะในการเดิน หนึ่งถึงสี่ ช่องเลยบางครั้งเพื่อนเขาเห็นว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยเสียแต้มเยอะสุดเขาก็จะเดินใส่เราเรื่อยๆนะถ้าเกิดเราแต้มเราน้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็พยายามเกาะกลุ่มกันไปนะอย่าทำตัวแบบ high profile นะเหมือนตัวเองเล่นเก่งอะไรอย่างนี้นะครับก็จะโดนเพื่อนเนี่ยลุมได้ง่ายๆเลยยังไงสุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนกิจด้วยที่อุตส่าห์ทำการส่งเกมนี้เนี่ยมาให้ผมได้ทำการรีวิวนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากจะสั่งซื้อเกมนี้ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีร้านไหนเนี่ยเอาในส่วนของเกมนี้เข้ามาขายบ้างในส่วนตัว retail ผมคิดว่าไม่น่าจะมีในส่วนของไอ้ตัวเนี่ยแท่นมันจะมีแท่นอยู่ข้างล่างแบบนี้นี่จะเป็นตัวแท่นหมุนนะครับเหมือนในโต๊ะจีนทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยเราสามารถแบบไม่ต้องลุกเดินดูให้มันเมื่อยตุ้มนะครับสามารถหมุนแล้วก็ดูระยะดูตัวชั้นของแต่ละด้านที่เจ้าตัว Chieftain เนี่ยมันจะมองเห็นได้เราจะได้วางแผนในการเล่นตัว building block อันนี้ได้ถูกนะครับโอเคนะครับยังไงสุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Burning Board Game ผมด้วยแล้วกันในคลิปหน้าผมจะมาทำการรีวิวบอร์ดเกมอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย